ตัวเขาเจ้าก็บ่มีคนซื้อนะมันเขาว่าเลขมันบ่งามเขาก็เลยบ่เอา
โอ้มันมันมาจากตรงไหนครับเก้าศูนย์เจ็ดนี่แม่
มาจากรถของเขาล่ะ
เออ
รถเขาแต่เขามันเป็นจังซี่เขาฝัน
เออ
เขาฝันว่างูไปเกาะอยู่
อืม
บัดนี้ไปเบิ่งเลขเนาะมันจะมีเก้าศูนย์เจ็ด
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านคุณแม่ปริศนานะครับผมครับได้ยินข่าวว่างวดที่แล้วบอกใครก็ไม่มีใครเชื่อนะครับผมสำหรับเก้าศูนย์เจ็ดนะครับมันออกตรงทะเบียนรถนะครับผมครับอ่าแล้วก็งวดนี้คุณพ่อฝันนะครับผมแล้วก็บอกให้คุณแม่ไปซื้อเลยนะครับผมครับทำไมมันแปลกตรงไหนแปลกตรงที่ว่าสามสิบปีมาแล้วนะครับคุณพ่อไม่เคยที่จะซื้อเลขเลยนะครับ เอฟ ซี ครับผมคือไม่ชอบด้านนี้เลยนะฮะแต่แปลกเมื่อเช้านี้บอกว่าให้แม่ไปซื้อเนี่ยซื้อเต็มคาราเบลเลยนะครับ เอฟ ซี ครับผมนะฮะตัวเลขตัวนี้นะฮะคุณแม่บอกว่ามั่นใจเลยนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความฝันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของคุณแม่ปริศนานะครับเก้าศูนย์เจ็ดบอกใครก็ไม่มีใครเชื่อนะครับผมเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันครับครับแม่ครับ
ดีค่ะคุณแม่
อืมพอเราฝัน
ฮะ
อืม
พอเราฝันเลย
ฝันแล้วบ่
เออฝัน
โอ้
งวดที่แล้วยินข่าวว่าแตกเก้าศูนย์เจ็ด
ฝันว่า
เออทะเบียนรถ
ซื้อ
อันนี้ฝันฝันว่าเราฝันว่าเขาลักรถเรา
หึเขาลักรถ
เขาลัก อืมเขาลักรถรถรถหกล้อนะ
อืม
แต่ก่อนเราฝันว่าเขาลักรถไถมาหาหนึ่งเก่าเนาะ
อืม
ค่ะ
บัดนี้เราฝันว่าเขาลักรถเราอย่างสามเก้าห้าเจ็ดบ่
อืมอืม
สามเก้าห้าเจ็ดล่ะแม่
สามเก้าห้าเจ็ด
อืมสามเก้าห้าเจ็ด
ในความฝันได้ขึ้นบ่ค่ะ
บอกว่าเขาลักเอาวันไหนขึ้น
บ่ได้ขึ้นเขาลักเอา
อืมเขาลักเอาเราว่าฝันอีกแล้วพะนะว่าวันนี้เราบอกว่าไปซื้อเลขเลยพะนะว่าซื้อ
อืม
อืม
ห้าร้อยคูณห้าร้อยพะนะบ่เคยซื้อเลขแค่เลยทำมันซื้อซะเด้
โอเค
โอ
แกเค้ยซื้อเลขไหมครับ
บ่บ่เคยซื้อ
บอกไปซื้อซื้อตัวใดค่ะ
นี่ละเก้าห้าเจ็ดกับเก้าหกเจ็ดเราบอกให้ซื้อ
เก้าห้าเจ็ดเก้าหกเจ็ด
อาดเป็นประวัติศาสตร์เพิ่
อืม
อ
อืม
นบ่ซื้อเลขจักืเที่ยเนาะ
ม
บ่ซื้อเลขจักเที่ย
มีแต่บอกเนาะ
ครับ
อืม
งวดนี้มั่นใจถึงขั้นบอกซื้อเลข
อืมบอกให้ซื้อเลข
อืม
โอ้
ซื้อจะพันหนึ่งพัน
รถรถอยู่จอดอยู่นี่บ่ค่ะ
บ่อยู่บ่พะนะ
อืม
รถอยู่บ่
ย้ำทะเบียนอีกแน่ค่ะ
เลขมันมีอยู่สี่ตัวเนาะ
ค่ะ
สามเก้าห้าเจ็ด
สามเก้า ห้าเจ็ด
เออแล้วก็อันหกเจ็ดสามเก้าหกเจ็ดนำเพราะว่าย่านแม่หลงลืมนะมันก็แม่ก็ว่าแม่เบิ่งคักอยู่สามเก้าห้าเจ็ดนี่ล่ะ
สามเก้าห้าเจ็ด
อืมสามเก้าห้าเจ็ดสามเก้าหกเจ็ดนี่ล่ะมันรถนำเนาะ
อืม
มันเป็นรถพร้อม
งวดที่แล้วก็ออกน้ำรถ
อืม
เก้าศูนย์เจ็ดเนาะรถเก๋ง
อืมบ่เป็น
แกเคยซื้อเลขไหมครับแฟนแม่เนี่ย
<laughs> บ่เคยซื้อจักเที่ย
กี่ปีแล้วเนี่ย
บ่เคยซื้อจักเที่ยซื้อแต่สมัยแล้วเป็นนั่นพุ่นน่ะจักบ่แม่นนั่นสามสิบปีแล้วบ่ที่ว่าสามเก้าที่เขา
อืม อาร์ต
แต่สมัยนั้น
สามสิบปีมาแล้วนะ
สามสิบ
อืม
ครับไม่เคยซื้อเลข
ปี
บ่เคยซื้อเที่ยบ่เคยซื้อ
นะฮะเพิ่งเพิ่งจะให้ซื้องวดนี้แสดงว่ามั่นใจนะแม่เนาะ
เออให้ซื้อมานี่เออ
แต่เราซื้อแม่นเด้
ว่าฝันอีกแล้วหั่นน่ะเออว่าฝันอีกแล้วพะนะว่าเราว่าฝัน
ฝันจักเทือกันเนี่ย
ฝันเที่ยเดียวละเรานอนมื้อว่ามื้อเช้าแล้วว่าเราล้างรถอยู่นั่นนั่นเลยว่าซื้อเลขนี่เนี่ยฝันอีกแล้วฝันว่าเขาลักรถพะนะว่าแค่นั้นก็ฝันว่าเขาลักรถไถห้าหนึ่งเก้าออกเต็มๆเลย
อืม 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 ออกเต็มเต็ม
เออ
บัดนี้เลขลับหมู่ที่เลี้ยงงัวนำกันเพิ่น
ยัง
เลขหาคู่เพิ่นปล่อยบ่ค่ะ
ยังเพราะงวดเมื่อกี้บ่เข้างวดก่อนก็บ่เข้าสองงวดแล้วบ่เข้า
เลยบ่ปล่อยแล้ว
อ
อืมื
ม
มีงวดบางหันที่เอารถแมคโครไปอั่นไปเฮ็ดให้เขาเจ้าเขาเจ้าฝันว่างูเกาะอยู่ซั่นเด้เขา
อ๋อ อืม
อืม
เจ้าฝันเด้ว่าแม่นแม่ฝันดอกคนอื่นเขาฝัน
ครับ
บัดนี้มันมีเก้ามีศูนย์มีเจ็ดมีหนึ่ง
โอ้
อ
ออกเลขแมคโค
เต็มเต็มเลย
ื
รตัวบางหันนี่
เออออกโลก
ม
ก็ออกเขาฝัน
ออกเลขอยู่อันนั้นมือแมคโครเลย
เก้าศูนย์เจ็ด
เออนั่นล่ะ
อืม
บาทนี่นี่นี่คือที่มาว่าถูกเก้าศูนย์เจ็ดใช่ไหมแม่
เออเขาเจ้าถือเขาเจ้าบ่ซื้อเขาเจ้าเบิ่งซื่อเขาเจ้าฝัน
อืมบอกโอ
เจ้าฝันแต่บ่แม่นแม่
เออเขาเจ้าฝันมา
้นะ
ฝันแต่ว่ารอบนี้แฟนคุณแม่ฝัน
บอกเออเขาเจ้ามาบอก อืมฝันฝันวันนี้
ครับ
ฝันว่ารถเสีย
เราฝัน ฝันว่ารถหกล้อเสียก็เลยว่าคันใดล่ะเลยว่าจั่งซี้แล้วว่าคันนี้ล่ะบัดนี้แม่ไปเบิ่งมันก็บ่ชัดเนาะแล้วบอกว่าไปเบิ่งทะเบียนดูพะนะว่า
อืมทะเบียนหยังก็ค่ะย้ำอีกนะคะ
ทะเบียนสามเก้าห้าเจ็ด
สามเก้าห้าเจ็ดนะคะ
เออ เออเราก็ต้องซื้อสามเก้าหกเจ็ดนำเพราะว่ามันนั่นนั่นสามเก้าหกเจ็ดพร้อมห้าเจ็ด
อืม
แต่ว่า
พร้อม
คือสามสิบปีมาแล้วนะฮะเพิ่งจะได้กลับมาซื้ออีกนะ
ขันลง
อืม
ครับผม
อืม
ปกติเป็นคนไม่ซื้อเลขใช่ไหมครับ
อืมบ่ซื้อจักเที่ยเราแฮ่งซังเท่าคนซื้อเลข
โอ
อืม
แต่น้องเราถือหลายๆเราก็ยังบ่สอนเนาะเรา
้
อ
บ่ค่อยซื้อ
แต่
ืม
เขาจะ
รอบนี้ให้เมียไปซื้อ
รอบนี้ให้ซื้อ
เอา
โอ
ซื้อจักพันหนึ่งพะนะว่า
้พระเจ้า
ซื้อสักพันหนึ่ง
<laughs> ใจใหญ่
พันคูณพัน
เออ
อื
<laughs> ใจใหญ่
ม
ซื้อ
พร้อมพี่น้อง
พันอืมพันใบนะครับเนาะลอตเตอรี่พันใบนะครับ เอฟ ซี ครับผม
ห้าเจ็ด
บ่แม่นพัน
อืม อ่า
อืม
แม่มัก แม่มักเลขตัวใดค่ะบัดนี้
อืม
ส่วนตัว
เมื่อคืนนี่แม่ฝันเนาะอันนี้เนี่ยแม่ฝันนี่บัดนี้
อืม
อืม
แม่ฝันว่าเฒ่าแม่มาใส่อันมามาหาแล้วได้บอกตาตุ้ยว่า อันเฮามาอยู่โคกจั่งซี้บัดนี้เฮามาอยู่โคกแล้วมูลก็หลายหลายเฮ็ดจั่งใด
อืม
บัดนี้แล้วว่าให้หัดขับรถยายบอกให้หัดขับรถหัดขับรถแหน่เฮาสิมาง่ายเพิ่นน่ะว่าเฮา
อ่า
อืม
สิมา
อืม
ตาตุ้ยเพิ่นใส่ชุดขาวๆเด้ตุ้ยใส่ชุดขาวๆแล้วมีคนมาขอเข้าห้องน้ำก็เลยว่าอืมบ่ได้ให้เข้าเลยว่าจั่งซี้นะ
เข้าห้องน้ำบ้านแม่บ่
อืมคือยังอยู่นานี่ล่ะมันใส่ชุดขาวๆก็เลยออกไปทางพุ่น
อืม
มีแต่ตาตุ้ยเขาคนเดียว
ทะเบียนบ้านแม่ตัวใดบัดนี้
โอ้ย
หนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งหนึ่งสามอะไรอยู่นี่หน้านี่หนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งหนึ่งสาม
อืม
อืม
อืม ทะเบียนบ้านหนึ่งหนึ่งสามกับบ่แน่ได้เนาะค่ะ
อืม
ทะเบียนบ้านเนาะ
อืมหนึ่งหนึ่งสาม
เขาได้ผู้เดียว
เขาได้ผู้เดียวคือตาตุ้ย
อืม
ตุ้ยเข้าห้องน้ำได้
อืม
ว่าท่านไปสัมภาษณ์อยู่ว่าท่านไปถามอยู่ว่าฝันหยังบ่ใส่ชุดขาวได้ตาตุ้ยใส่ชุดขาว
ครับ
ทะเบียนบ้านแม่แล้วหนึ่งหนึ่งสามทะเบียนบ้าน
บ่ ของตาตุ้ยเขาได้ไหมต้องไปถามของเบอร์
ว่าเราฝันหยังบ่เนาะ
เราฝันหยังบ่
โอ้ทะทะเบียนบ้านตะตุย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็
ฝันเห็น
ว่ากัน
บ่ทะเบียนบ้านเฮาเพิ่นมาเข้าบ้านเฮาหรือไปเข้าบ้านตาตุ้ยค่ะ
หนึ่งนะ
จักว่าบ่แม่นบ่แม่นบ้านเฮาบ้านผู้ใดบุบ่ฮู้มันเป็นห้องน้ำมันเป็นห้องน้ำ
บ่ อ
ก็ต้องอายุตะตุยนะครับ
ื ม อายุเล่าล่ะสาแม่
เอออายุ
อ่า
เขาได้ผู้เดียว
อืม
นึกว่ามาเข้าบ้านเฮานี่ก็เป็น
อายุแกเท่าไหร่ครับ
แล้วเกิดศูนย์ห้าไหมจักปี
อืม
ศูนย์ห้า
หกหกก็ประมาณ
หกสิบห้าได้บ่
ไม่ไม่ถึงแล้วห้าสิบเอ็ดปีอย่างนี้เนาะ
บ่แม่น ห้าสิบกว่าปีนี่ละมา
อืม
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบห้าบ่
ได้ไหม
ถึงปานนั้นบ่ห้าสิบห้า
ห้าสิบเอ็ด
เราเกิดศูนย์ห้าไหมศูนย์ห้าไหมเดี๋ยวนี้
ศูนย์ห้าหกสิบเอ็ดปี
หกสิบเอ็ดแล้ว
อืม
อ
หกสิบเอ็ดย่างหกสิบสอืงสิเนาะ
ม
แล้วเออเพราะว่าเราได้เงินผู้เฒ่าแล้วแม่ก็สิว่า
อ๋อ
ครับก็คือว่าคุณพ่อเนี่ยฝันนะฮะฝัน
อืม
ฝันเกี่ยวกับรถนะครับเนาะ
อืมบางคน
อืม
สามสิบปีแล้วไม่เคยได้ซื้อลอตเตอรี่ซื้อเลขเลย
บ่เคยบ่เออเราบ่เคยซื้อจักเที่ย
อันนี้งวดนี้เลยจะให้แม่ไปซื้อ
ที่
อืม
ที่แม่อยากบอกนี่คือว่าเกิดปรากฏการณ์พ่อเราสร้างเลขเราบ่ซื้อเลขจักเทื่อ
อืม
เราบอกให้ซื้อ
อืมเราบอกให้ซื้อเราบอกให้ซื้อวันนี้
งวดนี้ แสดงว่าเราคักเติบเรามั่นใจเติบเนาะ
โอ
อืม
้
แม่ก็เลยอยากบอกเป็นแนวทางสอบต่างๆบ่มักกะผ่าน
แต่ว่าอิหยังละเนี่ย
ครับ
ค่ะ
สามเก้าหกเจ็ดสามเก้าห้าเจ็ดเนี่ยแหละเราบอก
สามเก้า
สาม
ให้ซื้อ
หกเจ็ดสามเก้าห้าเจ็ด
เก้า
อืมอืมอืมนี่แหละ
นี่เนาะ ค่ะ
อืม
เราบอกให้ซื้อนี่แหละ
เอา ขอบคุณคุณแม่เนาะค่ะในมื้อ
แม่ว่าท่านไปใน
ครับ
นี้เป็นแนวทางเด้อค่
เมืองเลย
ครับขอบคุณครับแม่ครับ
ะ
ไปดูบ้านด้วย
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของคุณแม่ปริศนานะครับ เอฟ ซี ครับผมเรียกทางช่องมาด่วนเลยนะครับ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าคุณพ่อนะฮะสามสิบปีมาแล้วนะครับผมไม่เคยได้ซื้อลอตเตอรี่เลยนะครับไม่เคยได้ลุ้นเลยนะฮะงวดนี้บอกให้เมียไปซื้อนะครับ เอฟ ซี ครับผมคุณแม่ก็เลยดีใจนะฮะก็ยังไงล่ะก็คือว่ามั่นใจนะแม่เนาะมั่นใจเลยนะครับสำหรับทะเบียนรถนะครับงวดที่ผ่านมาก็บอกเขานะครับผมเก้าศูนย์เจ็ดก็ไม่มีใครเชื่อนะครับ เอฟ ซี ครับผมครับเอาคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ